สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ GCWin เก้าสิบเก้า นั้นเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ต่อหน้านี้ก็คือเกม Super Ace ของค่าย JILI นะครับเพื่อนครับ ก็คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับพร้อม มาฮะวันนี้เราพกมาที่ประมาณ สามเค นะฮะเพื่อนนะหรือประมาณ สามพัน นะครับผมมาขอเปิด bet ที่ ห้าสิบ ก่อนเลยละกันนะ ไปสวยครับผมสามร้อยห้าสิบฮะวันนี้มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับเพื่อนครับเออ big win ไปหนึ่งทีฮะที่เก้าร้อยนะฮะเพื่อนครับโอ้โหมาครับอีกสามสิบ Q ไม่มาแถวแรกครับผมขอเปิดเทอร์โบแบบรัวๆเลยละกันนะครับผมยังไงฮะมาดิครับอือดูโหไม่มาครับผมหกสิบสวยครับผม Q อืม Q ไม่มาครับผมมาตานี้นะครับผมโอเคโอ้โห K แถวสามไม่มาบอกเพื่อนๆครับโอ้ยยังไปกันต่อฮะ combo ต่อเรื่อยๆนะฮะเพื่อนครับเอ้าแล้ววายแต่งฮะโอ้โหดูดิครับผมเรียบร้อยฮะสองร้อยเก้าสิบห้าครับผมโอ้โหแบบตึงๆฮะแต่ว่ามาแถวสามอย่างเดียวปกตินะเขาจะกระจายนะประมาณสามตัวนะถ้ามาสอง สาม สี่นะฮะหรือว่าหนึ่ง สอง สามนะบอกเลยว่าตึงๆฮะตึงๆแน่นอนนะถ้าวายมาถึงแถวหนึ่งนะครับเพื่อนครับเออสวยๆครับผมยัง combo ต่อฮะเออสวยๆป๊าบป๊าบป๊าบนั่นไงมาแถวสอง สาม ห้าครับผมแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหช็อตนี้หวานเสียมฮะ super win กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนครับเออสวยๆแจ่มๆมาเฮ้ยโว้วายวายมาดีนะถือว่ามาดีกันเลยทีเดียวนะฮะผมเออมาแบบนี้ก็แจ่มเลยดีครับไปกันต่อฮะแต่หลังจากมาเงียบเลยครับผมเอออะไรครับเนี่ยมาปั๊บเข้ามาโอ้โหยังไงแหลมแหลมขอแถวสามสวยงามครับโอ้โหเจ็ดร้อยเน้นๆมายัง combo ถึงแถวห้าแล้ววายแถวสามแถวสี่มาแบบนี้ยัง combo ต่อฮะไปไปอีกครับผมโอ้โหเอ็ดมาหรือเปล่าโอ้ยไม่มาครับผมแต่ big win ครับผมไปหนึ่งทีครับลูกเพ่เก้าร้อยห้าสิบเน้นอ้าวกดผิดครับผมยังไปกันต่อได้ฮะอีกหกสิบห้าครับเมื่อครับไปกันต่อฮะยังไงวัยรุ่นเอ้ยมาอีกหรือเปล่าครับผมวัยแถวสองมาแบบนี้ combo ไหมยัง combo ต่อครับเมื่อครับโอ้ยตัว J ไม่มาแถวแรกนะถ้า J มาแถวแรกบอกเลยว่าแจ่มฮะโอ้โหวายแถวสองแถวสามแถวสองแถวสามแล้ววายสีแดงมาแบบนี้อุ้ยทำไมไปวายแถวสองเนี่ยทำไมไม่มาแถวสี่แถวห้าถ้ามาแถวสี่แถวห้านะบอกเลยว่าแจ่มเออแต่ว่ายังไม่เข้า free spin เลยนะครับเมื่อครับโอ้ยวายไปทำไมแถวห้า combo หรือเปล่าไม่ combo ครับผม ถ้า combo นะบอกเลยว่าแจ่มอะยังไงครับผมโอ้ scatter ลงมา อือหือมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งตัวทีละสองตัวอย่างเงี้ย ไม่น่ารักนะโอ้ยแล้วก็หายไปครับผมยังไง K หรือเปล่าโอ้โห K ไม่มา ถ้า K มาถ้าแจ่มเลยครับผมเออโอ้โหสวยครับผมร้อยยี่สิบเน้นๆครับผมเน้นๆเอ้า แล้ว scatter มาครับผม scatter มาฮะโคตรแจ่มครับผมกี่ free spin กันเนี่ย สิบ free spin ครับผมยังไงเออสวยๆครับผมคูณสูงสุดถึงสิบกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนครับเออ โอ้โหอุตส่าห์ใบสีทองออกมาแต่ว่ายังไม่ combo เอาสวยครับผมอย่างนี้วายต่อสามแน่นอนร้อยเปิดโอ้โหพันสอง พันสอง combo ต่อไหมไม่ combo ต่อว่ะเฮ้ย โอ้โหเสียใจนะเนี่ย อ่าเงียบเลยฟรีสุดท้ายยังไงโอ้โหฟรีสุดท้ายครับผมหมดไปแล้วฮะ ก็แจ๋วอยู่ครับผมบวกกันมาที่พันสามหกสิบนะครับเพื่อนครับก็โอเคนะเพื่อนนะเราก็บวกกันที่ประมาณ สามพันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า